ดีมากๆเลย
อินซี่
โอ้ดีมากเลยท่าเดียวเดียวเอง
ซี่
มามาหมดยังนี่หมดยังเนี่ยมามาโอ้เหลือคนสุดท้าย
เฮ้ยภารกิจที่สุดว่ะสุดว่ะ
คนสุดท้ายเนี่ยแข็งแกร่งมากนะเนี่ย
ไอ้น้องใจมึงถึง
อุสมาเนี่ย
เฮ้ยใจมึงถึง
นี่นะ พร้อมแล้วระวังอึ๊บ
ใจมึงถึง
เยี่ยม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 อึ๊บ โอ้โหดีดีดีทีเดียว หมดยังหมดยัง อ่ะหมดแล้วนั่ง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 
โอ้ย
โอ้โหเราก็ไม่อยากลงโทษใครเลย
เฮ้ยคือพี่น้องกู
เทียนดับ นั่งก่อนนั่งก่อนเอาไปเอาไปให้เอาไปให้นั่งก่อนนั่งก่อน
ขอบคุณมากครับครูสุดยอดมันทดสอบจิตใจไงครู โอ้ยพอแล้วครู
ครูไม่ใส่เกงในด้วยแม่งบวมแล้วเนี่ย
ครูเนี่ยรู้ไหมเขาเรียกครูมือสังหารค่ายเลยสวน
เจ็บครับผมสู้ครับผม
เป็นไง
ถือว่า
ไหวครับไหวครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
โอ้โหแน่นอน
ให้พักผ่อนเป็นเวลาสามนาทีก่อน
ไหวครับไหวครับ เป็นไง
ครับถือว่าพวกผมทุกคนทุกนายมีความแข็งแกร่งมากครับสู้ครับ
โอเค
เจ็บเจ็บครับผมมีอีกไหม
โอ้โห นี่ เยอะเย้ยเยอะเย้ย
ดูหน้าหน่อยดูหน้า ดูหน้าแต่ละคนหน้าบูดมันลิงตด
เฮ้ย เป็นไง สบายดีไหม
ถ้าโดนหนักๆเดี๋ยวผมเปิดเลยพี่ กำลังมันเลย
สบายดีไหม
สวัสดีครับ
โอ้โหแน่นอน
แต่อาจจะมีลำบากหน่อยเวลานั่งมอเตอร์ไซค์
เป็นไง
เฮ้ยภูมิใจว่ะ
ผู้ดาวิน
อูจะวิ่งสะใจไหม
เอาไหมห้าสี่สามสอง
เออสุดยอด ขอปรบมือเป็นห้าจังหวะที่จะบอกหนึ่งสองสามสามยก
ครับ
เอาหนึ่งสองสามเริ่มปับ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  ปับปับ ฮูเดวิน โอเค
สุดยอด
สุดยอด